ฟินฟินใจละลาย ไลค์เร็วบวกแชร์ story คู่
เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้ว
ชุ่มฉ่ำหัวใจเลยค่ะ มาตามต่อกันที่ออกัสน้ำฟ้านะคะฝันใจแฟนคลับทุกๆคนค่ะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรให้วุ่นวายแค่เธอยอมอยู่กับฉันเวลาที่เธอนั้นไม่มีใคร
เมื่อ IG น้ำฟ้าลงคลิปเต้น ลิซ่าเช channel แคปชั่นที่ว่าขอใช้สูตรโกงแอบดูคลิป
ไม่มีคนเข้าใจแต่เธอรู้ไหมฉันพร้อมจะทำมันเพื่อเธอ
พี่กัสก็กดให้อย่างเร็วเลยค่ะ
เปิดสักนิดดูเหมือน
เดี๋ยวนี้กุ๊กกิ๊กกันบ่อยนะคะ
อาจยังไม่
บอกเลยนะฟ้าเต้นเก่งมากๆเลยค่ะ และ story คู่ก็มาค่ะชุ่มฉ่ำหัวใจเลยค่ะ
ที่เจอกันแค่วันหนึ่งก็
น่ารักมากเลยค่ะภาพนี้
และก็มารัวๆอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรให้วุ่นวายแค่เธอยอมอยู่กับฉันเวลาที่เธอนั้นไม่มีใคร ไม่มีคนเข้าใจแต่เธอรู้ไหมฉันพร้อมจะทำมันเพื่อเธอ
รอยยิ้มของเธอมันช่างดูดี ขอยิ้มกับเธอสักที คืนนี้ฉันคงฝันดีที่ได้พบเจอกับเธอเจอ
เดี๋ยวนี้วชีมาเองเลยค่ะ
อยากได้เธอมาข้างกายเมื่อเจอเธอคงฝันลายพบนาแค่ missing
และจาก story ของคุณน้องนะคะน้ำฟ้ากัญญาพัฒน์ค่ะก็จะมีแคปชั่นฝันดีนะคะตามด้วย
แค่เพียงสบตาก็ทำให้รู้ว่ามีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ฉันนั้นจะเลิกเป็นคนเจ้าชู้
กีฬาสีกัดฟ้านี่เองค่ะ
บ้านออกัสน้ำฟ้าที่จะเต็มไปด้วยความรักที่เหนียวแน่นกันจริงๆเลยนะ
ขอแค่ได้ดูแลเธอได้ไหมจะอยู่กับเธอทุก every night และสัญญาจะไม่ทำให้เสียใจและถ้าฉันต้องเสียเธอให้ใคร
คะ ท่ามกลางหัวหน้าทีมและลูกทีมค่ะไม่ทิ้งกันเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ถ้าเธอไป
และยังคงตั้งหน้าตั้งตารอ
เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มอง
ผลงานคู่ของทั้งสองคนค่ะ